มีใครบางคนทนไม่ไหวเมื่อรู้ว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น เร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะไปรู้ความจริง หรือมีคนมาเล่าให้คุณฟังว่า คนคนนี้กำลังนินทาคุณลับหลังอยู่ มันมีภาพของการโยกย้ายบางอย่างเกิดขึ้น เป็นไปได้ว่าเรื่องที่เขานินทาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกไม่มั่นใจว่าคุณไปมีชีวิตที่มีความสุขมากกว่า มีชีวิตที่ดีกว่า แล้วเขาอาจจะรู้สึกแย่กับตัวเอง เช่นคุณอาจจะมีการย้ายงานไปที่ทำงานใหม่ที่เลิศมากกว่า หรืออาจจะเป็นการย้ายสถานที่ย้ายบ้านย้ายคอนโดไปที่ที่มันอลังการมากกว่า และมันมี energy นี้ด้วยนะ อาจจะเป็นส่วนน้อยคือการที่คุณ move on ไปเจอคนใหม่ แล้วคนเก่านี่แหละอาจจะรู้สึกแบบหืมเธอได้ดีเนาะ ได้ตัวเลือกที่เลิศมากกว่าเนาะ และเคสสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นส่วนน้อยที่น้อยมากๆ เพราะปอยรู้สึกว่าเคสนี้เนี่ยเหมือนครอบครัวไม่ใช่ safe zone นะคะ มันจะเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัวแล้วนี่แหละที่เห็นว่าเราไปมีชีวิตที่ดีมากขึ้น อาจจะเป็นญาติๆเราเนาะเราก็รู้สึกว่าทนไม่ไหว ประเด็นก็คือคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะสร้างเรื่องราวดราม่าเพื่อ discredit คุณทำให้คุณเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือ และใช่ค่ะ มีโอกาสที่จะไม่ใช่เรื่องจริงจำคำปอยไว้นะ เพชรแท้ย่อมไม่แพ้ไฟ ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลย เพราะเหตุการณ์นี้จะเป็นการคัดสรรบุคคลที่เหมาะสมกับคุณค่ะ อารมณ์ประมาณว่าใครเลเวลต่ำๆ เป็นคนหูเบา ตัดสินคุณโดยที่ฟังจากคนอื่นมาก่อน ก็จะหายไป และใครที่รักและปรารถนาดีกับคุณจะเป็นคนที่มาบอกคุณเองค่ะ ว่าเขาได้ยินอะไรมา แต่เขาไม่เชื่อ และให้ดูไว้เลยค่ะ ว่านี่แหละมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าชีวิตของคุณมันกำลังดีขึ้นจริง ๆ อารมณ์แบบมารไม่มีบารมีไม่เกิด ศัตรูปรากฏตัวเพื่อให้รู้ว่าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ ปอยรู้สึกถึง energy แบบ feminine หรือว่าผู้หญิงจากคนคนนี้สูงมากๆ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงจริงๆก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่นิสัยเหมือนผู้หญิงค่ะ ปอยรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดวงตากลมโต หน้าเด็ก เป็นคนที่เบ้าตาลึกอาจจะดูคมๆหน่อย หรือถ้าเป็นผู้หญิงจริงๆเนี่ยก็น่าจะชอบบล็อกตาดำค่ะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีสัดส่วนทางด้านร่างกายค่อนข้างชัดเจน ถ้าเกิดว่าเขาดูอ้วนหน่อย เขาจะเป็นคนอ้วนที่มี curve มีทรวดทรงอยู่ เขาไม่ใช่คนอื่นไกลค่ะ เป็นคนที่อยู่ใน community หรือว่าแวดวงสังคมของคุณนี่แหละ ถ้าคุณรู้ว่าเขาคือใครแล้วเนี่ย ก็เชิดเชิดไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ